สวัสดีค่ะ เจนนิตานะคะ ก่อนจะไปฟังนิยายกันต่อเจนขอแจ้งนิดนึงค่ะว่าตอนนี้ Audio Book จะร้ายจนกว่าจะรักฉบับเต็มรูปแบบที่ไม่มีการตัดต่อ NC มีวางจำหน่ายแล้วที่ MEB Market นะคะ ยังไงก็ฝากสนับสนุนนิยายเสียงเรื่องแรกของเจนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ให้กับช่องเจนนิตานิยายเสียงด้วยนะคะ บทที่ 21 ปัญหาของเพื่อนรัก ตามกำหนดการเมื่อเดินทางมาถึงสหรัฐอเมริกา วันรุ่งขึ้น ปริยชาติต้องไปบริษัทผลิตเครื่องจักรกับณพล แต่หลังจากลงเครื่องได้ไม่นาน เพื่อนรักก็โทรศัพท์มาทักทาย และบอกว่ามีเรื่องสำคัญจะคุยด้วยเป็นการส่วนตัวว่าเมื่อไหร่ให้นัดไป ซึ่งคำว่าเป็นการส่วนตัวของชัตรวีคือไม่มีณพลอยู่ด้วย ปริยชาติจึงตัดสินใจเลือกวันที่ณพลไม่ว่าง เพราะถ้าจะปลีกตัวไปหาเพื่อนเพียงคนเดียว ในวันที่เขารอเที่ยวด้วย ก็จะรู้สึกตะขิดตะขวงใจ ออนอย่าเจอปรางพรุ่งนี้เลย พี่พลไปทำงานคนเดียวได้ไหมคะ งั้นเหรอ หมอว่างวันเดียวเองเหรอ ใช่ค่ะ แล้วก็วันสุดท้ายที่เราอยู่ที่นี่ แต่ปรางเกรงว่าจะฉุกละหุก เลยจะขอไปเจออ้อนก่อน ได้สิ แต่ถ้าวันสุดท้ายเรามีเวลา พี่จะพาไปเลี้ยงด้วยก็แล้วกันนะ ได้ค่ะ เดี๋ยวปรางบอกอ้อนให้ 10 โมงเช้าปริยฉัตรเดินเข้ามาในคาเฟ่ที่นัดกับฉัตรวีเอาไว้ ซึ่งพอมาถึงเพื่อนรักก็นั่งรออยู่แล้ว หวายมาเที่ยวกับแฟนกิ้วกิ้ว มาทำงานอย่า อ้างแก่เนี่ยนะ ถ้าเปิดใจคุยกับเขาป่านเนี่ย ลูกสามลูกสี่ละมะ นะก่อนหน้ามันยังไม่ใช่เวลาไง คนที่ใช่ก็มักจะมาในเวลาที่เหมาะสม ก็คงจะจริงเนาะ ว่าแต่วางวันนี้วันเดียวจริงดิ พี่พลอยากเลี้ยงข้าวนะ วันสุดท้ายที่แกอยู่ที่นี่ไง แหม แล้วทำพูดว่านัดได้ตลอด ก็ปลีกเวลาได้อยู่ แต่ไม่ได้ว่างทั้งวันแบบที่จะไปเที่ยวด้วยได้ไง ไงเตรียมตัวกลับมาเรียนที่นี่เร็วๆนี้เลยไหม ถ้าว่าคนมีอุปสรรคขัดขวางอนาคตได้แต่ยิ้มจืด งั้นก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันเนอะ หน้าตาจริงจังเวอร์ แกใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งโวยวาย กินน้ำก่อนมะ อ๋อ ขนาดนี้แล้ว แกรีบพูดมาเลย แก ฉัตรวีลดเสียงลงจนเหมือนกระซิบ ฉันท้อง ฮะ ไม่ใช่ไม่ได้ยิน แต่ไม่อยากเชื่อทว่ายายเพื่อนตัวแสบก็รีบพยักหน้ารับรัวๆกับคุณชัดเพื่อนพี่พล ฮะ ครั้งนี้ปริยฉัตรถึงกับตาค้างปากค้าง ฉัตรวีจึงเงียบไว้แค่นั้นและปล่อยเพื่อนตั้งสติให้ได้ก่อนค่อยคุยกันต่อ ฉันไม่ได้กำลังฝันใช่ไหมว่าไอ้อ้อน เราไม่เจอกันแค่พริบตาเดียวโอ้ทำไมมันเป็นแบบนี้วะ ก็คราวซวยอ่ะ ฉัตรวีตอบเสียงเศร้าไม่คิดว่าชีวิตนี้จะโดนโชคชะตาทดสอบหนักขนาดนี้ พี่ชันนั่นเหรอไปไงมาไงเขาบังคับแกหรือเปล่า ปริยฉัตรพยายามควบคุมสติไม่เร่งรัดค่อยคุยค่อยถามทันที่ใจดานเดือดเต็มที ก็เปล่าก็คือปาร์ตี้นั่นแหละ ฮะ ปริยฉัตรผูกคิ้วเป็นปมหนักกว่าเดิมขณะเดียวกันก็พยายามนึกย้อนกลับไปในวันนั้นด้วย ไอ้อ้อนจะเข้าห้องไปกับพี่ชัดได้ยังไงในเมื่อเราเองก็เห็นเพื่อนอยู่ในสายตาแม้จะมีช่วงที่คลาดสายตาไปบ้างแต่ก็ไม่ได้นานพอที่จะไปอะไรอะไรกันได้ เอาไหนกันไลน์มาบอกว่ากลับแล้วไงอ๋อก็จะกลับจริงๆล่ะแต่ก็มีเรื่องซะก่อนคือพี่วัดเดินมาพอดีตามมาด้วยยีกล่องเย็นนั่นน่ะ ฉัตรวีหมายถึงแฟนเก่าและคนของเขาซึ่งเคยเป็นคู่กรณีกับเธอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงเบรกของเพื่อนรักทำคนเตรียมตั้งเขาเล่าทีเดียวยาวๆถึงกับเผยอปากค้าง อ๋อแล้วที่แกไลน์มาหาฉันน่ะไม่ได้ถึงบ้านเล็กแล้วหรอไม่นะถ้าจะไม่ผิดอ่ะฉันพิมพ์ว่าจะกลับล่ะ หมายถึงกำลังจะกลับไม่ได้ถึงบ้านเล็กอย่างปลอดภัยแต่อย่างใด ปริยฉัตรเลิกคิ้วถามย้ำออกก็กลับละของฉันน่ะหมายถึงกำลังจะเดินกลับ เฮ้ยเพราะหมดแต่ยุ่งกับอยู่กับจอมวุ่นวายเลยทำให้ไม่ทันฉุกคิดอย่างนั้นหรือ โอ้ฉันเข้าใจว่าแกถึงบ้านเล็กดูแล้วอ่ะขอโทษฉันไม่น่าพาแกไปงานนั้นเลยอ่ะ เฮ้ยแกอย่าร้องไห้ดิอย่าโทษตัวเองด้วยมันเป็นอุบัติเหตุนะ แกตรวจชัวร์แล้วใช่ไหมอ่ะ นี่คุยกับพี่หญิงไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะไม่กล้าโทรหาแก อยากบอกแบบเจอหน้ากันมากกว่า แล้วแกจะเอายังไงต่อบอกพี่ชัดไปหรือยัง ยังฉันยังตั้งตัวไม่ทันนะแก บอกเขาสิเขาจะได้ช่วยคิด เขาจะเชื่อเหรอโอเคลูกอะตรวจ DNA ได้อ๋อแต่ฉัน แต่รู้จักกันปริยฉัตรไม่เคยเห็นฉัตรวีไม่มั่นใจในตัวเองมากขนาดนี้มาก่อน สุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็ต้องรู้นะอ้อน ฉันรู้แต่แกช่วยเก็บไปความลับก่อนได้มาพี่พลก็ห้ามบอกเพื่ออะไรล่ะขออยู่ที่นี่จัดการเรื่องตัวเองให้เรียบร้อยก่อนสัญญากลับไทยเมื่อไหร่ฉันจะบอกเขาฉันยังไม่พร้อมรับความวุ่นวายตอนนี้ปรางฐานนี้ก็ยุ่งมากๆแล้วแกจะดูแลตัวเองดูแลลูกไหวเหรออีกตั้ง2 เดือนนะกว่าจะกลับ คนท้องมันก็คงปกตินะไอ้ปรางไม่ใช่คนป่วยแกแพ้ท้องหรือเป็นลมบ่อยไหมอ่ะ ก็ไม่เคยเป็นลมอ่ะแพ้ก็มีบ้าง แต่ถ้าเราบอกพี่ชัดเขาอาจจะมีวิธีจัดการมีวิธีดูแลแกดีกว่าอยู่คนเดียวไหมวะ หรอเขาเป็นคนดีขนาดนั้นเลยคนรักสนุกดีหน่อยโยนเงินให้สักก้อนคงไม่มาดูแลหรอก พี่ชัดไม่ได้แย่ขนาดนั้นความรับผิดชอบเขาก็เยอะอยู่ แกเห็นเฉพาะเรื่องงานไงละปรางโธ่อ้อนแกจะอยู่ที่นี่คนเดียวได้ยังไงลำบากแย่ ก็ได้ไม่ได้ฉันก็อยู่กับเจ้าจิ๋งมาเป็นเดือนแล้วแก พอปริยฉัตรสูดลมหายใจเข้าปากเพื่อเตรียมชักแม่น้ำทั้งห้ามารบเร้าเพื่อนอีกฉัตรวีกลับส่งสายตาขอร้องกลับมา คุณชัดอาจจะไม่แย่แต่ที่ฉันตัดสินใจแบบเนี้ยเพราะฉันยังไม่อยากรับความกดดันทางอื่นฉันไม่อยากคิดมากถ้าทางฝั่งคุณชัดโยนข้อแม้หรืออะไรก็ตามมาให้ฉันตัดสินใจแกเข้าใจไหมปราง อ๋อมาคนมากความแกจะไม่มีสมาธิทำงานแล้วก็จะเครียดด้วย ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วฉันจะกล้าเอาอะไรมาสู้เหตุผลแกแล้ว จ้าฉันยอมแพ้ก็ได้แล้วคืนนั้นน่ะแกพอจะเล่าได้ไหมอึดอัดหรือเปล่า <laughs> ไม่อึดอัดอ่ะเพราะฉันก็ดันแรดๆไปกับเขานะสิ ตอนแกไลน์มาบอกฉันน่ะกำลังจะวุ่นวายกับพี่พลอยู่ในห้องอ่ะถ้าจำไม่ผิดฉันเห็นแกครั้งสุดท้ายกับตัวเองจะขึ้นข้างบน ฉันก็เห็นแกแวบๆพอแกหายเข้าไปในบ้านพี่วัดกับยายขวัญก็เดินตามกันมา พี่วัดมาขอคุยกับแกใช่ไหม แล้วฉันก็ประชดด้วยการจูบคุณชัดพอพี่วัดทำหน้าทำตาหาเรื่องคุณชัดก็ลากฉันออกมาจากตรงนั้นรู้ตัวอีกทีเราสองคนก็ยืนอยู่ที่ทางเดินไปลิฟต์ข้างบ้านความรู้สึกตอนนั้นเหมือนเขาจะติดใจจูบของเราแล้วฉันก็เหมือนจะติดใจเขาโอ้มันเหมือนคนโดนของนะแกเขาเซ็กแอปพิวสูงมากหลังจากนั้นก็เลยเถิดมาถึงห้องนอนของเขา พี่ชัดไม่ป้องกันแกก็ไปตรวจหรือยังอ่ะ ป้องกันสิแต่ก็ไม่รู้ว่าพลาดได้ไงโอ้ช่างมันเถอะมันเกิดขึ้นแล้วนี่ส่วนเรื่องตรวจโรคฉันไปหาพี่หญิงตั้งแต่กลับมาจากสมุยแล้วปกติดีไม่มีโรคภัยใดๆ เฮ้อ แต่เดี๋ยวนะข้างลิฟต์ขึ้นลิฟต์มาหน้าลิฟต์มีโซฟาชุดใหญ่อย่าบอกนะว่าที่ฉันเปิดประตูไปเห็นเงาคนสองคน ที่อยู่บนโซฟาคือ โอ้บ้าไม่จริงอะอะไรของแกนะไอ้ปรางอ้อนฉันเห็นพี่ชัดที่โซฟา แกได้ออกตรงนั้นไหมอะ ไม่แน่ใจจำไม่ได้แกเห็นฉันหรอ เห็นเป็นเงามืดๆได้ยินแต่พี่พ่นสบเชียไอ้ชัดแค่เนี้ยแล้วฉันก็โดนลากเข้าห้องเขาเลยอะ ว่าแล้วไม่อย่างนั้นฉันคงโดนแกขัดจังหวะ <laughs> ยังจะมาหัวเราะอีก แล้วไงกลัวกิจกรรมนอกห้องนอน จนไม่ออกมาจากห้องพี่พลเลยจนถึงเช้า ว่างั้น ตอนแรกฉัตรวีไม่ได้คิดจะจับผิด แต่พอคนตรงหน้าหน้าแดงแล้วกรอกตาเหมือนมีพิรุธคุณหมอสาวเลยนึกเอะใจ อะอย่าบอกนะว่า แกก็เสร็จพี่พลคืนนั้น ไอ้บ้านี่พูดจา เพื่อนตรงมาขนาดนี้จะห้ามหน้าไม่ให้แดงก็หยุดไม่อยู่ซะแล้ว <laughs> ปิดไม่มีแล้วค่ะคุณเลขา มันก็เรื่องธรรมดาของคนเป็นแฟนกันป่ะคะคุณแม่ จ้า และถ้าไม่อยากเป็นคุณแม่เร็วๆเนี้ยก็ไปจัดการตัวเองซะ อย่าไว้ใจเขาเธอแก่ยังไม่พร้อม ปริยฉัตรยิ้มเจื่อนอ๋อก็ถูกของแก หลังกลับจากสหรัฐอเมริกาไม่ถึง1 สัปดาห์ พอมีเวลาว่าง ปริยฉัตรจึงแวะมาหาคุณหมอยานิสาที่โรงพยาบาล เพื่อจัดการเรื่องที่เคยคุยกับฉัตรวีให้เรียบร้อย ฮึ กลัวพลาดเหมือนยายอ้อนนะสิ ก่อนหน้าที่ปริยฉัตรจะเปิดประตูเข้ามา คุณหมอสาวก็ได้รับข้อมูลของคนไข้แล้วจากพยาบาล <laughs> ค่ะ แกสองคนนี่มัน เฮ้ย น้องมาฉีดยาก็ต้องชมน้องสิ ที่รอบคอบ มันบ่อยขนาดนั้นเลยหรือยะ พี่ชายสุดที่รักไม่อ่อนโยนเลยหรอ ก็พูดไปเดี๋ยวจะหาว่าน้องอวยยศอีก อ๋อ แต่ขอแก้ ตอนเนี้ยไม่ใช่พี่แล้วกรี๊ดค่ะ ผัวแกค่ะ แรงอะแม่แฟนพอ โอ๊ย แม่เลยอยากจะตีให้ตายจริงๆ ไปขึ้นไปนั่งเตียงยายบ้า แกกับยายอ้อนนี่สมกับเป็นเพื่อนกันจริงๆ แล้วรู้ไหมว่ามันไม่100%ค่ะ ลูกปรางอ่ะคงไม่ใช่ท่านเทพขนาดนั้นหรอกมั้ง พี่พลก็มี safety ของเขานะแม่ คุณหมอยานิสาเบ้ปากหมั่นไส้น้องรัก อย่า แล้วเนี่ยคุยกับยายอ้อน โอเคแล้วใช่ไหม โอเคล่ะ แต่ก็อย่างที่เล่า ปรางอยากบอกคุณชัด มันอึดอัดนะ เห็นหน้าอีพี่พลแล้วอยากหยุมหัวระบายความคับอกคับใจ ไม่ใช่ว่าแค่หยุมไปแล้วหรอ ก็เกือบล่ะ แต่ยั้งใจไว้ทัน กลัวความลับแตก วันนั้นหลังจากคุยกับฉัตรวี พอกลับถึงที่พัก เจอหน้านพล ก็เผลอตีหน้ายุ่งใส่เขาไปหนึ่งที ดีที่อีกฝ่ายคิดว่าใกล้ถึงวันนั้นของเดือน เขาเลยเอาใจด้วยการพาไปกินของอร่อย และพาไปช้อปปิ้ง เรื่องเครียดๆของฉัตรวี ที่ตัวเองพกไว้เต็มอกจึงพลอยบรรเทาลงบ้าง แน่ใจนะว่าคุณพลน่ะไม่ได้สงสัยอะไร ตอนนี้ก็ยังค่ะ ดีแล้วรอยอ้อนกลับมา เราน่ะก็ช่วยกันกล่อม ตอนนี้ก็ปล่อยมันไปก่อนเถอะ ปรางจะพยายามกลัวเวลาเห็นคุณชัดไปแรดแรดถ้าตะบะปานจะแตกอะดิหรอนี่ข่าวบริษัทมีเรื่องมีราวยังจะมีกระจิตกระใจไปแรดแรดอีกหรอ อ๋อตอนนี้ก็ยังอ่ะเห็นพี่พลบอกว่าอยู่ในโหมดเครียดแต่พอทุกอย่างดีขึ้นคิงชัดกลับเข้าร่างปรางว่าปรางหลุดแน่ๆ ท่องไว้ลูกสาว เรื่องของเขาเราเนี่ยมันก็นอกต่อให้จะห่วงไอ้ออนมาแค่ไหนแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องของเราให้เจ้าของเขาตัดสินใจเองเรื่องของแกเอาให้รอด พี่เป็นห่วงนะเนี่ย เรื่องของอ้อนนะเป็นอุบัติเหตุแต่ปรางกับพี่พลเราเข้าใจกันแล้วพี่หญิงสบายใจได้ ถ้าแกสองคนจะไปกันไม่รอดพี่ก็ขอให้ไม่ใช่เพราะผู้หญิงในสต็อกของคุณพลนะ ปรางก็หวังอย่างนั้นละค่ะตอนนี้ปรางเผลอรักเขาไปแล้วถ้าต่อไปเขาไม่รักปรางก็ควรจะต้องทำใจ เรื่องแบบเนี้ยห้ามกันได้ที่ไหนเนอะ อย่างที่บอกตอนนี้พี่หญิงไม่ต้องห่วงน้องนะเขาโอเคมากกว่าที่คิดปรางไม่ได้อยากเชื่อคำพูดของเขาแต่สัญชาตญาณมันบอกให้เชื่อว่าเขารักปรางจริงๆยานิสายิ้มกว้างให้กับความสุขของน้อง ขอให้ได้แต่งงานเร็วๆโอ้ยอีกนานพี่พลบอกว่าไม่อยากให้เรื่องของเราเกิดขึ้นเพราะเงื่อนไขของแม่เขา ยังไงล่ะถ้าแกสองคนแต่งงานกันคุณป้านารักก็หน้าบานอยู่ดีสมดังใจหวังขนาดนั้นน่ะ ก็นั่นนะสิปรางก็ไม่รู้เหมือนกันสองแม่ลูกเขาตกลงอะไรกันไว้อะ ไม่อยากรู้หรอปกติเห็นอยากรู้เรื่องเขาไปสักทุกเรื่องไม่ใช่หรอ เพื่อนทุกคนรู้ดีต่อให้ทำเหมือนไม่สนใจแต่ยายน้องนายของนพลก็แอบส่องแอบตามข่าวอีกฝ่ายอยู่เสมอ ไม่อย่างนั้นคงไม่รู้ว่าคนที่เคยผูกพันกันอยู่ที่ไหนหรือทำอะไรกับใครบ้างโอ้พี่หมอน้องเปล่าขี้เสือซะหน่อย <laughs> โอ้ฉันรู้อุตส่าห์เลี่ยงคำ เอาจริงปรางโฟกัสที่ความสัมพันธ์ของเรามากกว่าส่วนวิธีการนอกเหนือจากนั้นก็ให้พี่พลจัดการกันแล้วกันถ้าเราสองคนพากันไปจนถึงจุดๆนั้นได้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องดี กลับมาใกล้ชิดกันคราวนี้มีอะไรต้องปรับไหมแกมีเรื่องไหนไม่สบายใจบอกพี่ได้เสมอนะ ถ้ามีปรางบ่นให้พี่หญิงฟังแน่นอนค่ะ2 เดือนผ่านไปไม่บ่นก็แสดงว่าดี ปริยฉัตรยิ้มเต็มแก้ม ดีค่ะดีกว่าที่คิดมากๆเหมือนมาตาก็รู้ใจกันพูดอะไรก็เข้าขากันไปซะหมด เขาไม่เปลี่ยนจากเดิมที่เคยรู้จักเลยสินะ ค่ะก็ยังเป็นพี่พลคนใจดีของปรางเหมือนเดิมอ๋อแต่เรื่องบนเตียงเขาเจ้าเล่ห์มากๆแพรวๆเหลือเกินอ่ะ อุ๊ยตายจะบอกว่าผัวแซ่บว่างั้นพี่หญิงล้อน้องเดี๋ยวเถอะ <laughs> เพื่อนซีคิงชัดอ่ะอุ้ยคงจะไม่เบาหรอก เคลียร์กับเขาเรื่องสาวๆให้ดีๆล่ะ เหมือนไม่มีอะไรต้องเคลียร์ฮะ ตั้งแต่ปรางไปหาเขาที่ห้องทำงานวันแรก จนถึงวันนี้ก็ยังไม่เคยเห็นมีใครโผล่มาเลย โทรศัพท์ยังว่างทิ้งๆขว้างๆ วันดีคืนดี ให้ปรางเข้าไปตอบอีเมลแทนด้วย แชทไลน์ที่เด้งๆก็มีแต่แก๊งหนุ่มๆ มีคุยมีส่งรูปสาวๆบ้าง แต่ดูเหมือนพี่พลจะไปสายเสี้ยมมากกว่า อารมณ์เกรียนคีย์บอร์ด พูดเอาฮาพิมพ์เอามันแค่นั้นน่ะ ยานิสาพยักหน้าอย่างเข้าใจ แล้วปรางคิดว่าไงล่ะ ที่เขาเป็นแบบนั้นน่ะ ปรางแอบเชื่อแล้วนะว่าเขารอปรางมาตลอด ก่อนหน้าอะไรๆมันยังไม่เป็นใจ พอตอนนี้โอกาสมันได้ทุกอย่างเลยประจวบเหมาะ แต่ก็นั่นแหละคบกันไปก่อน อย่าไปแฟนกันนานๆ ปรางยังไม่อยากแต่งงาน ถ้าเขากับแกคิดตรงกัน พี่ก็ยินดีด้วย เหลือแต่เรื่องไอ้ออนที่น่าเป็นห่วงสินะ เรื่องน้องสบายใจไปก่อนนะพี่หญิง ตอนเนี้ยยังไม่มีอะไร เฮ้ย ส่วนเรื่องไอ้ออน ปรางก็จะพยายามรอเพื่อนตัดสินใจนะคะ ไม่มีอะไรร้ายแรง ถ้าเราเข้มแข็ง ออนก็เข้มแข็ง เชื่อพี่สิ ค่ะ กลับมาแล้วค่ะ เสียงใสดังขึ้นหลังลิฟต์ไพรเวทส่งถึงหน้าประตูเพนท์เฮาส์ หอบอะไรมาเยอะแยะ พี่กินมื้อเย็นมาแล้ว แถมออกกำลังกายและอาบน้ำเสร็จแล้วด้วย ปริยฉัตรพยักพเยิดไปที่เอวสอบ ซึ่งมีผ้าเช็ดตัวพันอยู่ ปรางรู้แล้วน่า ซื้อแผ่นแปะหลังมาให้ด้วยไหม ในกระเป๋าค้นได้เลยค่ะ ปรางขอเก็บผลไม้กับแซนด์วิชเข้าตู้เย็นแป๊บ พี่ให้แม่บ้านไปทำความสะอาดคอนโดเธอแล้วนะ ได้เสื้อผ้ามาอีกหนึ่งกระเป๋า คนโดนบังคับเลยย่นจมูกใส่เขาไปหนึ่งที อีกไม่นานนะคุณป้าได้รู้เรื่องแน่ ช่างเขาสิ ไม่กลัวโดนจับแต่งงานหรือไง ไม่แต่งสักอย่าง จะเรียก organize มาเนรมิตงานและจับเรายัดเข้าไปในโรงแรม ก็ให้มันรู้ไป อย่าดูถูกความสามารถคุณป้า เดี๋ยวก็เจอเรื่องคาดไม่ถึงหรอก <laughs> ถ้าจะขนาดนั้นแต่งก็ได้วะ เอาน้ำแร่เย็นๆปาดแก้มเธอไปหนึ่งที จะน่ารักกันไปแล้วนะยายเด็กโตของพี่ รู้ไว้นะครับ ว่าเจ้าสาวของพี่เป็นเธอแน่ๆ แต่เมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากัน ค่ะ ไปหยิบเสื่อมาเร็ว เดี๋ยวปรางแปะให้ก่อนไปอาบน้ำ มีงานต้องเคลียร์อีกนิดหน่อย อยากดูซีรีส์แล้ว คืนนี้ขอสักตอนสองตอนก็ยังดี ปราง ใบเสร็จโรงพยาบาลในกระเป๋า ทำคนที่กำลังหาของตัวเองเกิดความสงสัย อะไรคะ ณพลชูใบเสร็จขึ้น ไหนบอกไปคุยธุระกับหมอหญิงทำไมมีใบเสร็จใช้บริการโรงพยาบาลด้วย เป็นอะไร อ๋อ ปรางไปฉีดยาคุมมาค่ะณพลพยักหน้าทำความเข้าใจก่อนยิ้มแซวๆทำไม กลัวพี่เมาเหรอ ใช่ ก็เรายังไม่พร้อมนี่เนอะ เครียดเหรอ ดูจริงจังกับคำพูดของพี่มาไปป่ะเรา พลาดก็ไม่เป็นไรนะ ลูกของเราพี่ก็รัก เหมือนรักเธอน่ะล่ะ จะว่าไม่จริงจังก็เหมือนจะไม่ใช่แฮะ ปรางไม่อยากให้พี่พลมีเรื่องในหัวเพิ่ม อยากให้โฟกัสที่บริษัทก่อน คิดการใหญ่กับพี่วัดอยู่ไม่ใช่หรอ เธอทำให้เขาชื่นใจอีกแล้ว จากที่แค่จะเดินเอาแผ่นเย็นไปให้เธอแปะหลัง ก็จำเป็นต้องกอดแล้วไหมล่ะ หอมที พี่เอาไปสองแล้ว <laughs> เหรอ ก็จริงของเธอ และหอมสามหอมสี่ก็ตามมาติดๆทว่าหอมไปหอมมากลิ่นเย็นตัวแสบมันดันกระตุ้นอารมณ์นี่สิ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกรักของพี่ดันขาปรางได้ไงเนี่ย จะขยับหนี คนพ่อก็ดันกอดเธอแน่นเข้า ทั้งมือยังวุ่นวาย ลูบขาลูบสะโพกกันอีก เข้าใกล้แม่ไม่ได้เลยนะ ไอ้ลูกชาย มา เรามาพาลูกนอนกันเถอะ บ้า ปรางมาจากโรงพยาบาลไม่สะอาด ห้ามจูบเด็ดขาดอะ แต่บีบได้นะปะ พี่อาบน้ำให้ ไม่ได้ขอ แค่แจ้งให้ทราบ เพราะไม่ทันขาดคำซิปชุดเดรสที่ปลดแสนง่าย ก็ทำเอาผ้าผืนงามต้องลงไปนอนกับพื้น คนบ้าบ่อยขนาดเนี้ยจะเบื่อปรางก่อนไหมเล่า เบื่อสะกดยังไงอะสะกดเป็นแต่หลง ก็ทำเสียงระรื่นจนหน้าหมั่นไส้หนีไม่ได้ ก็เลยต้องยกแขนขึ้นกอดคอเขา และยอมให้เขาพาเข้าห้องน้ำไปจนได้ ไม่ลงอ่างนะคะ รีบอาบ รีบออก ได้พี่จัดให้ จะอุ้มเธอไปวางในอ่างอาบน้ำ จะเปลี่ยนทิศทาง หันไปเข้าห้อง rain shower แทน พูดง่าย ของง่ายแบบนี้อีก ตัวหอมอยู่แล้วยังจะงอแงอีกนะ โรงพยาบาลไม่ได้ทำให้น้ำหอมปราณจืดนี่นา แค่ไม่สะอาด ถูเบาๆไม่ต้อง ไม่อยากพูดมันเขิน ขอโทษขอโทษ มือพี่มันไม่รักดี คอยแต่จะแกล้งปางอยู่เรื่อย ไอ้คนเจ้าเล่ห์ <laughs> มันนุ่มอะ พอพอสะอาดแล้วค่ะ ก่อนเปิดน้ำ คนเคยแกล้งเมื่อครู่ ก็จัดการกับร่างกายของเธอให้สะอาด และทั่วถึงอย่างจริงจัง ปรนนิบัติทุกอย่าง กระทั่งอุ้มมานั่งข้างขอบอ่างล้างหน้า และเป่าผมยาวจนแห้งสนิท แถมหวีไม่ให้มันพันกันอีกด้วย ขอบคุณค่ะ คนหวังผลยิ้มรับคำขอบคุณ และอุ้มร่างห่อผ้าเช็ดตัว เข้าไปในห้องนอน ก่อนจะวางเธอลงตรงกลางเตียง พี่พล ในตาของเขาเหมือนมีประกายไฟ หน้าตาก็ดูกระหายหิวเป็นพิเศษ ที่ผ่านมามันร้อนแรงอยู่แล้ว แต่วันนี้เขาจะเพิ่มความดุดันขึ้นอีกเท่าตัว ริมฝีปากหยักลึก แตะลงมาที่ริมฝีปากของเธอ เสียงแห่งความสุข เร้าอารมณ์สำหรับคนทั้งสอง ต่างรุกและต่างรับระหว่างกัน ด้วยความรักแสนลึกซึ้ง ก่อนพุ่งทะยานถึงความสุขสันต์ดังเช่นวันวาน